มันค่อมไปหน่อยเนาะ ใช่ไหมมันค่อมไปหน่อยเนาะ ยากเพราะเราไม่สามารถเอาเพลงที่เน้นมาได้อะ ไม่ทันละ
เหลือยี่สิบนาทีครับ ใช่
สวัสดีค่ะพลอยเองนะคะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้มาฉายเดี่ยวไม่พอนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปเซอร์ไพรส์สามีค่ะต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือจะเป็นณโอกาสวันเกิดครบรอบแต่งงานนะคะเป็นปีที่สองแล้วนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะวันนี้จริงๆอะปลีกตัวยากมากด้วยความที่เป็นท้องแบบท้องแรกเนาะนางก็คือจะห่วงมากไม่ให้ขับรถเองไม่ไปไหนโดยที่ไม่รู้ไปไหนก็ต้องรายงานตลอดซึ่งวันนี้มีไปถ่ายงานด้วยกันมาแล้วแล้วก็ต้องบอกออกมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามีประชุมอะประชุมแบบประชุมด่วนนางก็แบบสงสัยก็กลัวมากว่าความจะแตกแต่ไม่เป็นไรเราก็ตีเนียนไปก่อนเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะทำอะไรเซอร์ไพรส์ไปเลย เอาละค่ะทุกคนทุกคนน่าจะเห็นแล้วข้างหลังตรงนี้นะคะคือเราอยู่กันที่ห้องอัดเสียงค่ะ <laughs> พลอยกำลังจะทำเซอร์ไพรส์กันด้วยการร้องเพลงนะคะซึ่งจะเป็นเพลงอะไรไม่ได้นะคะนอกจากเพลงที่เขาเคยร้องเซอร์ไพรส์ให้ตอนวันแต่งงานนะคะ เป็นเพลงชื่อว่าโลกเต็มใบนะคะ
รักดีๆที่มีให้ฉัน ช่วยเติมเต็มชีวิตที่แล้วมา โลกที่เต็มใบ โลกที่สวยกว่า ปรากฏขึ้นในพริบตา ด้วยเธอ
โอ้ยต้องบอกว่านี่คือเนื้อเนื้อก็หาไม่มีนะไม่รู้นางไปเก็บไฟล์ไว้ไหน backing track นี่ก็หายากยิ่งกว่าไข่ในหินหาแบบตามหาจนแบบว่าพลิกแผ่นดินนะและนี่ถามว่าเนื้อเพลงได้จากไหนมาเหรอจ๊ะใช้ Siri ช่วยพิมพ์จ้ะเปิด <laughs> YouTube แล้วก็ช่วยพิมพ์นะคะไม่รู้ผิดหรือถูกนะ
สิริช่วยได้จ้า
ไม่รู้จะหมู่หรือจ่าแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเป็นนักร้องเสียงดีด้วยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะรอดไหมคะเรามีเวลาแค่สองชั่วโมงอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้น ติดตามนะคะว่าจะรอดหรือเปล่าวันนี้ก็อยากจะ เขาเรียกอะไรอ่ะอยากจะพูดกับกันด้วยเนาะก็อยากจะเซอร์ไพรส์อยากจะ อยากจะเป็นของขวัญให้ทั้งเป็นวันเกิดแล้วก็วันครบรอบแต่งงานนะก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้จริงๆก็แค่อยากจะเซอร์ไพรส์กับร้องเพลงที่เคยที่บีเคยร้องให้เขาฟังโอเคไหม ไปลุ้นกันค่ะ
ขออนุญาตบีฟตอนอัดนะครับอย่างนั้น
ค่ะ
ครับเพราะว่าในเนื้อเสียงเนาะ
ใช่ เอาจากคนที่แบบดูเพี้ยนแต่ก็ให้ดูเพราะที่สุด <laughs> อันนี้คนอาจจะดูเป็นหลายล้านคนนะคะดิฉันก็อายเหมือนกันนะที่จะต้องมาร้องเพลงให้คนฟัง เออ
โอเคครับ
หลายๆคนสงสัยเป็นนักร้องเสียงเพราะหรือเสียงเพี้ยนนะคะ บอกเลยตรงนี้ว่าเพี้ยนค่ะ <laughs> แต่วันนี้ก็จะพยายามนะคะทำให้ นี่ไม่พอต้องลากลูกออกมาร้องเพลงด้วยนะคะเนี่ย เออ ยังไงอีพ่อก็ต้องประทับใจบ้างแหละ ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ มันค่อมไปหน่อยเนาะ ใช่ไหม มันค่อมไปหน่อยเนาะ
แต่ถ้าใช้คีย์นี้ก็ มันอาจจะเพี้ยนนะครับ
แล้วเราทำไงได้บ้างอะ มันไม่ใช่เพลงทั่วไปอะ กลัวความแตกมากเลย มันไม่มีวันที่เราจะมาว่างแล้วดิ
หรือว่าอยากลองแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ
ลองดูก็ได้ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ โลกยังคงมีสิ่งที่หายไป ให้ถ่ายอีกเหรอ มันไม่ง่ายนะเนี่ย คิดว่านี่การร้องเพลงเหมือนกัน ทำอะไรที่ง่ายที่สุดแล้ว <laughs> ลำบากร่างกาย ลำบากลูก ยาก เพราะเราไม่สามารถเอาเพลงที่เน้นมาได้อะ เอาเอาเอาลองเท่าที่ได้แหละ ด้วยเธอ ช้าไปอ่ะ ก็จะใช้มันไปกับเธอ จะเป็นทุกนาทีที่ร่วม ไม่ทันละ
เหลือยี่สิบนาทีครับใช่
ก็แค่ใช้ชีวิต ต่อจากนี้ชีวิตที่ฉันมี จะเป็นทุกนาทีที่รวมกัน ไม่ว่าอีกร้อยปี อีกกี่ล้านวัน ก็จะใช้มันไปกับเธอ
โอเคครับผมค่อนข้าง พอใจเลยครับ
เย้ ภารกิจถือว่า สำเร็จแล้วนะคะลุล่วงไปด้วยดีที่เหลือก็ต้องพึ่งพาน้องเขานะคะ ถ่ายน้องเขาหน่อยค่ะ
โอ้ย
แนะนำตัวชื่ออะไรคะ
ชื่อกอล์ฟครับเป็นแฟนคลับรายการ
เออ เออ
เป็นช่องอยู่ครับ
นะคะ น้องก็จะไปช่วย edit เสียง แต่งเสียง ทำทุกอย่างเกี่ยวกับเสียง ให้มันเพราะพริ้งสนอหูนะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ก็หวังว่าจะเซอร์ไพรส์นะคะป๊าป๊า บาย ใช้ชีวิตไปวันวัน ก็แค่ใช้มันไปให้ผ่านพ้นแม้พูดคุยมากมายกับใครหลายคนโลกยังคงมีสิ่งที่หายไป แต่วันนี้โลกไม่ใช่ใบเดิม เพราะเป็นเธอมาเติมที่ขาดหายเธอเปลี่ยนแปลงเรื่องเก่าและเล่าเรื่องใหม่ด้วยหัวใจหนึ่งใจของเธอ แม้ว่าเธอไม่ได้ดีที่สุดแต่โลกที่ดีที่สุดเธอก็ให้ฉันแม้ว่าเธอ ไม่ได้ครบครันแต่พอมีเธอแล้วฉันครบดี ไม่มีเธอก็คงไม่เห็น โลกที่มันเต็มใบไม่อาจรู้ ไม่ได้สัมผัสไม่ได้ยืนอยู่ไม่อาจรู้ถ้าเธอไม่ให้มารักดีๆที่มีให้ฉัน ช่วยเติมเต็มชีวิตที่แล้วมา โลกที่เต็มใบ โลกที่สวยกว่าปรากฏขึ้นในพริบตา ด้วยเธอ ต่อจากนี้ชีวิตที่ฉันมี จะเป็นทุกนาทีที่รวมกัน ไม่ว่าอีกร้อยปี อีกกี่ล้านวันก็จะใช้มันไปกับเธอ แม้ว่าเธอไม่ได้ดีที่สุดแต่โลกที่ดีที่สุดเธอก็ให้ฉันแม้ว่าเธอ ไม่ได้ครบครันแต่พอมีเธอแล้วฉันครบดี ไม่มีเธอก็คงไม่เห็น โลกที่มันเต็มใบไม่อาจรู้ไม่ได้สัมผัสไม่ได้ยืนอยู่ไม่อาจรู้ถ้าเธอไม่ให้มารักดีๆที่มีให้ ฉัน ช่วยเติมเต็มชีวิตที่แล้วมา โลกที่เต็มใบ โลกที่สวยกว่า ปรากฏขึ้นในพริบตา ด้วยเธอ ต่อจากนี้ชีวิตที่ฉันมี จะเป็นทุกนาทีที่รวมกัน ไม่ว่าอีกร้อยปี อีกกี่ล้านวันก็จะใช้มันไปกับเธอ ไม่ว่าอีกร้อยปี อีกกี่ล้านวัน ก็จะใช้มันไปกับเธอ Happy Anniversary นะคะป๊าป๊า ปีนี้ไม่ได้มีแค่สองคนแล้ว มีสามคนแล้วอยู่ในนี้ บ๊ายบาย
It's the motherfucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D R E.